สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง หล่อและรวยมากน็อตวิศรุตบริจาคเงิน 2 ล้านบาท ซื้อเครื่องช่วยหายใจช่วยผู้ป่วยโควิด เนื่องในสถานการณ์โควิด-19 ระบาดรอบ 3 ทำให้มีผู้ติดเชื้อเสียชีวิตเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ส่งผลกระทบให้เตียงไม่พอ อุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่พอ ทีมบุคลากรทางการแพทย์ไม่พอ แต่คนไทยก็ยังไม่ทิ้งกัน หลาย ๆ ฝ่ายต่างยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุต ป๊าป๊าสุดหล่อของน้องสายฟ้าน้องพายุ ที่ล่าสุดป๊าป๊าน็อตเป็นตัวแทนบริษัท บริจาคเงิน 2 ล้านบาท ซื้อเครื่องช่วยหายใจจำนวน 10 เครื่องสำหรับผู้ป่วยโควิด-19 แก่มูลนิธิรามาธิบดี โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งก่อนหน้านี้ภรรยาสาวชมพู่อารยาก็ได้ควัก